ในสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำลงไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญถามว่าทองคำเป็นขาลงหรือยัง เราจะให้คำตอบคุณในรายการครับ สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับแล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมส์นะครับแล้วก็รายการของเราเนี่ยก็เข้ามาสู่ซีซั่นสองแล้วนะครับก็ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี สองเนาะซึ่งผมจะให้ อี พี ในซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็คือปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวปีนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มซีซั่นสองกันนะครับอะไร ที่ที่เราเปลี่ยนเป็นซีซั่นสองเนี่ยเพราะผมคิดว่าอะไรในสิ่งที่แบบมันไม่ดีในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันก็ให้มันจบหายไปนะครับหรือว่านักลงทุนที่ไม่ได้กำไรหรือว่าตามไม่ทันในซีซั่นหนึ่งเนี่ยเราก็จบไปนะครับซีซั่นสองเนี่ยเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับแล้วก็มาดูว่าซีซั่นนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับรายการกับราคาทองคำนะครับอ่ะโอเคครับเราก็ขอมาเกริ่นกันนิดนึงนิดนึงนะครับกับรายการของเรานะเพราะว่ามันมีคนบางคนใช่ไหมนักลงทุนบางท่านเนี่ยก็ไม่ได้ฟังรายการของเรามาตั้งแต่ต้นเนาะเราก็แบบยังไม่ค่อยรู้นะครับว่ารายการของเราเนี่ยเอ้ยพูดเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ สั้นๆนะครับก็รายการของเราเนี่ยก็ตามชื่อรายการเลยนะครับก็คือกราฟทองหลักๆนะครับก็คือทองคำรับมือทองคำยังไงนะครับแต่ว่าทองคำเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้เป็นตราสารเดียวในโลกที่กำลัง movement อยู่นะครับมันมีหลายตราสารใช่ไหมแล้วแต่ละตราสารเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะครับเพราะว่าเงินสดหนึ่งก้อนในมือของเราเนี่ยเราต้องแบ่งจัดสรรปันส่วนให้ถูกจุดถูกไหมมันเหมือนกองทุนนะครับมันก็จะ move เงินไปเรื่อยๆแต่ละตราสารนี้นะครับมันก็มีตราสารหนึ่งซื้อตราสารหนึ่งขายอย่างเงี้ย อ่ะมันก็จะมีตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลงอะไรเงี้ยมันมีความสัมพันธ์กันหมดนะครับอ่ะเราก็เลยต้องมาดูว่าแต่ละตราสารเนี่ยมันมี movement ระยะสั้นระยะกลางระยะไกลเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในอนาคตเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเคครับก็ในสัปดาห์นี้นะครับจริงๆเนี่ยมันก็ เห็นราคาทองคำนะครับในช่วงวีคที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันลงมามากกว่าร้อยเหรียญใช่ไหมหลายนักลงทุนหลายท่านก็ตกใจนะครับตั้งแต่หนึ่งเก้าหกศูนย์ลงมาโอ้โหหนึ่งแปดสองศูนย์นะครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญได้นะ ตรงนี้เนี่ย มีให้คำถามนะครับใน ในในโซเชียลมีเดียเยอะนะครับผมไปอ่านในเพจลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มีคำถามมามากมายนะครับว่าทองคำเนี่ยเป็นขาลงหรือยังนะครับทองคำจบหรือยังนะครับหรือว่าทองคำเนี่ยเราควรซื้อตอนไหนดีหรือควรขายตอนไหนดีนะครับผมมองว่าคลิปนี้เนี่ย ผมจะให้จุด วิวก่อนแล้วกัน vision ของเราก่อนเลยแล้วกันว่าทองคำเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันเป็นขาขึ้นหรือขาลงจริงๆนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยถามว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยต้องทำยังไงแล้วกลยุทธ์ในการรองรับของเราเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันในเนื้อหาแล้วกันนะครับอ่ะ โอเคครับเราก็จะขอเข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันครับก็ขอ เดินเนื้อเรื่องอย่างรวดเร็วก่อนเลยนะครับก็ปกติเนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับในช่วงเริ่มต้นเนาะแต่ว่าผมมองว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ยผมมองว่าไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย มันไม่ได้มีความสำคัญนะครับแต่ว่าให้เราเนี่ยพยายามเข้าไปดูบ่อยๆแล้วกันแต่ว่าไม่ได้ดูในเชิงซื้อขายทองคำนะแต่ว่าให้ดูในเชิง movement หรือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การจ้างงานการบริโภคเงินเฟ้อแบบเนี้ยมันเริ่มมีการปรับตัวหรือมีการ เห็นสัญญาณอะไรที่ดีขึ้นของตลาดหรือเปล่านะครับให้ดูในทางนี้มากกว่าแต่ว่าถามว่าในเรื่องของราคาทองคำเนี่ยคิดว่ายังไม่มีผลกระทบในระยะสั้นนะครับเรายังไม่ได้ดูตรงนี้นะครับอ่ะ โอเคครับ ประเด็นข่าวเนี่ยในสัปดาห์นี้นะที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษนะครับในช่วงเดือนนี้แล้วกันนะครับอ่ะเราจะต้องจับตาดูสองประเด็นหลักใหญ่ๆนะครับคือพาเวลนะครับกับดูของในด้านของโจไบเดนนะครับ อ่าในเมื่อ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 วานนะครับหรือว่าตอนเที่ยงคืนครึ่งของวันนี้แล้วกันนะก็ตรงนี้เนี่ยมีทางเจอโรมพาเวลออกมาพูดนะครับเขาก็ออกมาพูดในเชิงเดิมๆของเขานะครับว่าเขายังไม่มีแนวโน้มนะครับในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าการจ้างงานกับเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่กลับมานะครับแต่ว่า ผมเดี๋ยวผมจะโยงประเด็นนี้เนี่ยไปในฝั่งของตัว bond yield นะครับซึ่งตัว bond yield เนี่ยคืออะไร bond yield เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไอราคาทองคำเนี่ยที่มีการปรับตัวลงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผลกระทบหลักๆเนี่ยมันมาจากตัว bond yield นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเนื้อหาของตัว bond yield กันทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูประเด็นข่าวต่อมาก่อนนะครับอ่ะ ตัวประเด็นข่าวต่อมาเนี่ยก็คือในด้านของโจไบเดนเนาะก็คือ เราจะเห็นสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมทรัมป์ก็ดูเหมือนโดนถอดถอนนะครับว่าออกจากตำแหน่งนะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ย ก็เห็นข่าวกันเหมือนประมาณว่าทรัมป์เนี่ยไปทวิตไปทำอะไรแบบนี้เหมือนปลุกระดมคนอย่างเงี้ยให้ออกมาต่อต้านนะครับแล้วก็เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับของประธานาธิบดีนะครับแล้วก็ มันจริงๆมันผิดต่อข้อกฎหมายนะการที่แบบว่าปลุกสื่อปลุกอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันมันผิดต่อกฎของเขานะครับเขาก็น่าจะโดนถอดถอนออกตำแหน่งก่อนเวลานิดนึงนะครับอ่ะทางด้านของโจไบเดนเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาก็จะขึ้นมารับตำแหน่งเต็มตัวนะครับประธานาธิบดีคนใหม่นะครับก็คือ เป็นของท่านนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าออกมาประกาศว่าอะไรเขาบอกว่าหลังจากที่เขาขึ้นมารับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าแผนของเขาเนี่ยคือ American Rescue Plan นะครับก็คือ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตใหญ่มากๆนะซึ่งล็อตนี้เนี่ยมันคือ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับตรงนี้เนี่ยให้จับตามองอะไรครับให้จับตามองว่าเนื้อหาในการในวงเงินนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องมาดูกันว่า ตั้งแต่ตัวแรกๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรับค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ขึ้นมาเกือบเท่าตัวนะ ซึ่งตรงนี้เท่าตัวเนี่ยมันส่งผลกระทบต่ออะไร ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ฟื้นตัวนะ ถ้าเกิดว่าคุณปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอุตสาหกรรมแรงงานเนี่ยมีปัญหาในการจ้างงานในอนาคตแน่นะครับ แล้วอย่าลืมว่าในโลกอนาคตเนี่ยมันเป็นโลกของ เอ ไอ มันเป็นโลกของดิจิตอล มันเป็นโลกของอะไรที่ การจ้างงานด้วยแรงงานเนี่ยมันจะลดลงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการทำอย่างนี้เนี่ยหนึ่งเลยนะครับ เงินเฟ้อในตลาดเพิ่มขึ้นนะครับสองเลยในด้านของภาคผู้ผลิตนะครับ ต้นทุนต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ ในเรื่องของแรงงานเนี่ยมีปัญหากับโครงสร้างอุตสาหกรรมนะครับ นี่อันนี้ที่ผมมองนะนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับ กับการปรับโครงสร้างที่รุนแรงขนาดนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับก็คือ การเพิ่มวงเงินนะครับของการส่งเช็คเงินสดให้แก่ชาวอเมริกันนะครับไป สองพัน ดอลลาร์นะครับ ก็คือ คือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไอ้ข้อสองกับข้อสามเนี่ยมันเป็นมาตรการช่วยเหลือนะครับสำหรับคนที่ตกงานหรือว่าคนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเพิ่มวงเงินนะครับ ให้เขาต่อสัปดาห์หรือต่อเดือนนะครับ ให้เขาสามารถอยู่รอดได้ในชีวิตประจำวันนะครับ การเพิ่มเงินให้อย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนคุณให้เงินเขาไปตรงๆนะครับ การให้เงินเขาไปตรงๆเนี่ยมันง่ายดายมากๆนะครับ กับ ระบบเศรษฐกิจนะครับที่ ช่วงอ่าต้องต้องบอกว่าถ้าเกิดช่วงวิกฤตแบบนี้โอเคนะครับมันมันดีนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าในช่วงระยะยาวเนี่ยสุดท้ายนะครับ เงินตรงนี้มันไปอยู่ที่ไหนครับ เงินตรงนี้เนี่ยมันเข้าสู่ระบบ top ถูกไหมครับ ก็คือมันเป็น bottom to top นะครับ ก็คือเงินเนี่ยมันจะเข้าสู่ อ่าคนรากหญ้าคนไม่มีเงินใช่ไหมครับสำหรับคนตกงานอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยกระแสเงินตรงนี้เนี่ยมันจะกลับเข้าไปสู่สำหรับคนรวยนะครับ แล้วเงินเนี่ย ในช่วง หลังจบโควิดเนี่ยเราจะได้เห็นความเหลื่อมล้ำที่แท้จริงนะครับ ก็คือการตกงานความเหลื่อมล้ำที่แบบคนรวยคนจนเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนได้มากขึ้นกว่าอดีตอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ใช่ เรื่องที่ดีต่อโครงสร้างเศรษฐกิจในอนาคตละกัน แต่มาถามว่าตอนนี้เนี่ยดีต่อชาวอเมริกันไหมดีนะครับ แล้วก็ดีต่อระบบเศรษฐกิจระยะสั้นไหมดีนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการให้เงินหรือว่าการเพิ่ม money supply ในตลาดเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่ายังไงอ่ะ ตามระบบกลไกของเศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดเงินเฟ้อแน่ๆนะครับอ่ะ โอเคครับ ก็ที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็ไปตามอ่านได้ในเพจ InterGOLD นะครับก็จะมีอัปเดตข่าวมีอัปเดตอะไรอย่างนี้ทุกวันนะครับอ่ะ ต่อมาครับก็คือทางด้านของโจไบเดนเนี่ยเราก็จะขอสรุปกันเลยว่า ในฝั่งของนโยบายการคลังนะผมมองว่าการอัดฉีดหรือว่าการทำอะไรเข้าระบบเยอะๆมหาศาลแบบนี้หรือแผนอนาคตที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันทำให้เงินในระบบเนี่ยมันล้นเข้าไปอีกนะครับมันล้นล้นล้นเข้าไปเนี่ยทำให้ราคาสินทรัพย์ทั้งโลกเนี่ยมันควรปรับตัวสูงขึ้นนะครับจากมาตรการแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองมาดูมาตรการการคลังอย่างเดียวเนี่ยต้องบอกว่าเรายังไม่ควรนะครับเล่นขา short ทองคำอย่างเด็ดขาดนะครับและก็ ทองคำเนี่ยยังเป็นตราสารที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะในการ hedging จำนวนเงินในระบบกับเงินเฟ้อขนาดนี้นะครับอ่ะ โอเคครับ เรามาดูในด้านของอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความน่าสนใจในตลาดมากนะที่ผมเมื่อกี้นี้เกริ่นไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นของพาเวล ไม่ว่าจะเป็นของไบเดนเนี่ยผมพูดถึงเงินเฟ้อนะครับ ซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยพาเวลบอกว่ายังไม่มานะครับ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าในระบบเนี่ยมันสะท้อนออกมาให้เห็นแล้วว่าเงินเฟ้อมันมาแล้ว แต่ว่าภาคผู้บริโภคของเขาเนี่ยยังบริโภคไม่เกินไม่ไม่ได้เยอะพอที่ทำให้เงินเฟ้อคุณเห็นมันรุนแรงนะครับ เนื่องจากว่าต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจแย่นะครับ ตกงานอย่างเงี้ยโควิดมาแบบนี้เนี่ยมันการบริโภคมันตกแน่นอนนะครับ แต่คุณเชื่อไหมว่าการบริโภคตกแบบนี้เนี่ยแต่คุณเห็นไหมราคาน้ำมันนะครับขึ้นไปทำ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ดอลลาร์ per barrel นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยขึ้นมาตลอดนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้บอกได้แล้วว่าเงินเฟ้อนะครับในด้านผู้ผลิตเนี่ยมาแน่ๆนะครับ ต่อมาเรามาดู cotton นะครับ cotton ก็มานะครับ ต่อมาเรามาดูข้าวนะครับ ราคาข้าวก็มาเหมือนกันนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกว่า commodity เนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยมันมานะครับ มันมา มัน มัน มันมาตลอดระยะเวลาเนี่ยมันมาตลอดนะครับ แต่ว่าคนเนี่ยยังไม่ได้กล่าวถึงมัน เพราะว่าคุณยังไม่เห็นเงินเฟ้อที่แท้จริงเข้ามาในตลาดนะครับ ถ้าโควิดจบลงเมื่อไหร่นะครับในไตรมาสสองนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าจำนวนเงินในระบบเนี่ยมันจะล้นเข้ามาแบบมหาศาลนะครับ การจ้างงานมันจะเริ่มกลับมานะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ดีเท่าเดิมนะ แต่คุณจะเห็นว่าเงินเฟ้อในตลาดเนี่ยจะไม่ได้เป็นอย่างนี้อีกต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่สิ่งที่น่าจับตามองนะครับ อีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ทองคำเนี่ยยังไม่สามารถเป็นขาลงได้ในช่วง สอง ปีนี้นะครับ และก็ผมมองว่าการที่ลงมาปรับฐานหรือว่าการ movement เงินของตลาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าทองคำเนี่ยถ้าวันหนึ่งนะครับมันจะขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ขึ้นแค่ สองพัน แน่รอบนี้เนี่ยรอบนี้มันน่าจะขึ้นไปเบรก สองพัน สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยยังมองธีมเดิมในปีนี้นะ ผมจะสรุปเลยว่าปีนี้ยังมองธีมเดิมนะครับ ก็คือธีมที่ราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าในระยะสั้นเนี่ยมันจะขึ้นได้แค่ไหน แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดคุณถือทองคำนะครับตั้งแต่ต้นปีนี้เนี่ยแล้วราคาตรงนี้เนี่ยด้วยเงินบาทที่เท่านี้เนี่ยคุณถือไปหนึ่งปีเนี่ยผมเชื่อว่ายากมากๆที่จะขาดทุนนะครับอ่ะอันนี้คือประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นแรกคือเงินในระบบ วันที่สองเงินเฟ้อนะ ผมจะเข้ามาสู่ประเด็นที่สามนะครับ คือความเสี่ยงของ bond yield นะครับอ่ะตลาด ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าตลาด bond yield เนี่ยคือตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ คือตลาดตราสารหนี้นะครับ ตราสารหนี้เนี่ยมันคือการที่ อ่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือบริษัทเอกชนเนี่ยมีการปล่อยกู้นะครับ ปล่อยกู้มาทำธุรกิจ ปล่อยกู้มาอัดฉีดโครงสร้าง ปล่อยกู้มาทำอะไรก็ตามแต่นะครับเขาก็มีการปล่อยกู้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่การที่ bond yield เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนได้ถึงแค่ตัว การปล่อยกู้เท่านั้นนะมันสะท้อนได้ถึงเงินเฟ้อด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เข้ามาลงทุน bond yield เนี่ยเขาคิดเสมือนว่าเขาฝากประจำนะครับและเขาได้ผลตอบแทนขึ้นมาทุกปีนะครับประมาณนี้สมมุติว่า bond yield คุณก็แบบได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็อารมณ์เหมือนฝากแบงก์อ่ะคุณได้เงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับมันก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าในเรื่องของ structure ของตัว Product เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกับการฝากแบงก์นิดนึงนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่ bond yield มันปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยมันสะท้อนถึงว่าเงินเฟ้อเริ่มกลับมานะครับเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองถึงเศรษฐกิจกับเงินเฟ้อจริงๆเนี่ยเงินเฟ้อผมบอกเลยว่ามาแล้วนะครับแต่เศรษฐกิจเนี่ย ยังไม่กลับมานะครับในด้านอุตสาหกรรมของภาคผู้ผลิตเนี่ยยังมีปัญหานะครับมีการยื่นขอล้มละลายเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับต้องเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยยังเป็นปัญหาใหญ่ๆนะครับกับระบบเศรษฐกิจอยู่นะครับอ่ะ ซึ่งการที่ bond yield ขึ้นมาเนี่ยถามว่าเฟดชอบไหมเฟดไม่ชอบนะครับเนื่องจากว่าอัตรา bond yield กับอัตราดอกเบี้ย นโยบายของธนาคารกลางเนี่ยนั่นมันมันตามหลักการแล้วเนี่ยมันจะล้อกันไปด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดไม่ล้อไปด้วยกันเนี่ยระบบโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยของธนาคารนะครับมันจะพังนะครับตรงนี้เนี่ยมันควรล้อกันนะครับการที่ bond yield ขึ้นมาเนี่ยแล้วเฟดบอกว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคุณคิดว่าเฟดทำอะไรได้บ้างนะครับนี่คืออีกหนึ่งโจทย์นะครับที่ผมกำลังจะบอกว่า bond yield ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเฟดเนี่ยทำได้แค่สามวิธีนะครับหนึ่งเลยคือการเพิ่มดอกเบี้ยตาม bond yield นะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าไม่เพิ่มเนี่ยมันก็มีปัญหานะครับสองเนี่ยคือเฟดอัดฉีด คิว อี ในปริมาณวงเงินที่มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไอ้ข้อสองเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ที่สูงมากๆนะครับที่เฟดจะทำเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยข้อแรกเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะทำถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยผมบอกเลยว่าระบบโครงสร้างเนี่ยมันอาจจะ crash เร็วขึ้นอย่างมหาศาลนะครับอันที่สองเนี่ยคือยื้อเวลาที่ให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาฟื้นตัวได้ ได้ในอนาคตแล้วก็เฟดเนี่ยก็อาจจะเริ่มเบาใจขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆผ่อนหนี้ลงไปนะครับอ่ะอันที่สามเนี่ย มีการ yield curve control การ yield curve control เนี่ยผมจะบอกว่ามันใกล้เคียงกับการทำ คิว อี แบบ crazy มากๆเลยครับเนื่องจาก yield curve control เนี่ยตาม texture ของมันแล้วตามตามตาม ความหมายของมันแล้วเนี่ยคือการที่เฟดเนี่ยเข้าซื้อ bond yield ในราคานั้นน่ะทุก ทุกจำนวนคือต่อให้มีจำนวนไหนเนี่ยเขาอัดตรงนั้นอ่ะเข้าซื้อทุกจำนวนนะครับสมมุติว่าเขาอยากจะ fix bond yield ไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเขาจะซื้ออยู่ตรง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย unlimit นะปริมาณเท่าไหร่ถ้าคนขายเท่าไหร่เนี่ยเขาซื้อที่ราคานั้นอย่าง ทุกราคาแล้วกันทุกตรงนั้นนะเขาซื้อเขาซื้อหมดนะครับประมาณนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน crazy มากนะครับเขาผมเชื่อว่าเฟดไม่ทำในในใน yield curve control นะครับผมมองว่าในสามประเด็นเนี่ยเฟดจะทำวิธีที่สองนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันใน Fed Decision ปลายเดือนแล้วกันนะครับว่าแนวโน้มหรือมุมมองของเขาเนี่ยจะมองยังไงนะครับ สิ่งที่ผมจะมองในตลาด bond yield เนี่ยผมจะบอกว่าตลาด bond yield เนี่ย ในปีนี้นะครับหรือว่าปีหน้าเนี่ยในเรื่องของตลาด พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้าง pension fund ในเรื่องของการ leverage ของแบงก์เอง ในเรื่องของการที่มี cash crunch บ้าง หรือว่ามีการ ทำในการดึงเงิน default ดี ซี เอส อย่างเงี้ย ดี ซี เอส นี่คือ Credit Default Swap นะครับ ก็คือการที่ถ้าราคาสินทรัพย์นั้นเนี่ยมัน มีการปรับตัวไปในทางอีกทางหนึ่งรุนแรงเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำประกันครับ ก็คือแบงก์เนี่ยจะต้องจ่ายค่าชดเชยที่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 เกินมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าหลาย ๆ อย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันแปด นะเลมันเลแมนบราเธอร์นะ ก็ล้มมาได้แล้วนะครับ ซึ่งผมมองว่าวันนี้เนี่ยจำนวนเงินกับจำนวนหนี้แล้วก็เลเวลเลทในตลาดมันมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับแล้วไปกระทบต่อตลาดบอลหรือความน่าเชื่อถือเนี่ยการ pool เงิน pool หมายถึงว่าการดึงเงินเนี่ยครับจากตลาดบอลเนี่ยกลับมาสู่สู่ตัวบริษัท หรือว่าตัวนักลงทุนหรือว่าตัว insurance เองก็ตามแต่เนี่ยตรงนี้เนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะครับ เมื่อไหร่มีการ pool ขึ้นมาเยอะเนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็นคล้ายๆห่วงโซ่นะครับห่วงโซ่ที่อันตรายมากๆนะเมื่อมีที่ไหนเนี่ยเกิดสัญญาณ crisis ขึ้นมา หรือว่ามีการล้มขึ้นมาเนี่ยการดึงเงินออกจากระบบเนี่ยมันจะเป็นการดึงเงินออกพร้อมๆกันนะครับ ก็คือ ในในเรื่องของ ระบบการเงินเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยก็เฟดก็อัดฉีดต่อไปสิแต่ในเรื่องของความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับนั่นก็คือใครออกก่อนคือรอดก่อนนะครับใครออกทีหลังก็คือตายนะครับประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่าตรงในด้านของ bond yield เนี่ยยังมีความ วิตกกังวลอย่างรุนแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่จะทำต่อมาเนี่ยมันจะเข้าไปกระทบต่อราคาทองคำในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ และราคาทองคำในอนาคตเนี่ยผมจะบอกธีมปีนี้ว่าลงได้แต่ลงไม่ลึก และจะไม่เห็นขาลงในปีนี้นะครับ ผมมองว่าปีนี้เนี่ยทองคำยังเป็นขาขึ้น และคุณอาจจะได้เห็น new high ในปีนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ให้จับตามองไปเรื่อยๆ แต่ผมมองบอกกันเลยว่า ปีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณจะเล่นขาซื้อเนี่ยคุณก็ค่อยเก็บไปในระยะยาวเนี่ยคุณจะไม่ใช่ผู้แพ้ในปีนี้นะครับอ่ะ โอเคครับ เราขอกลับมาสู่ราคาทองคำนะครับ คือตรงนั้นมันก็คือเป็นตัวเกริ่นนะครับว่า ในปีนี้เนี่ยเราควรเล่นธีมของทองคำเป็นยังไง ซึ่งผมสรุปไปทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อนโยบายการเงินหรือว่าวิกฤตของในตราสารหนี้เองเนี่ยทั้งสามประเด็นเนี่ยยังมีความ สนับสนุนราคาทองคำทั้งสามอย่างนะครับอ่ะ โอเคครับ เรากลับมาดูในเรื่องของราคาทองคำกันนะครับ ในเรื่องของราคาทองคำเนี่ยผมมองว่า ในจุดแถวๆนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น หนึ่งแปดสามศูนย์ สี่ศูนย์ สองศูนย์ หรือหรือว่ามันจะลงไป หนึ่งพันแปดร้อย ตรงนี้เนี่ยมีความน่าสนใจในการ ที่เราจะเข้าซื้อได้มากนะครับ เนื่องจากว่าอะไรเรามาดู time frame day นะครับของทองก่อนเลย time frame day เนี่ยสังเกตเลยว่าเมื่อไหร่ที่ราคาทองคำเนี่ยหลุดเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันไปเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองคำจะมีการดีดกลับอย่างรุนแรงทุกครั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาได้ลองมา test เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันดูในเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนาะที่ลงมา หนึ่งแปดสองศูนย์เนาะแล้วเขาก็ดีดกลับนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ confirm ว่า bond yield มันจะไม่ปรับตัวขึ้นต่อนะครับแล้วตลาดหุ้นเนี่ยมันมียังแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะครับ เพราะสัญญาณ bullish ในตลาดหุ้นเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยอยู่ หรือการปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งของราคาทองคำเนี่ยผมมองว่าสัญญาณตรงนี้เนี่ยจะเกิดสัญญาณที่ดีมากๆในการเข้าซื้อนะครับ ก็คือ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หรือต่ำกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณก็คือดีค่อนข้างจะ defensive มากๆสำหรับการเข้าซื้อราคาทองคำในระยะยาวนะครับอ่ะ โอเคครับ เรามาดูในระยะสั้นกันบ้างว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราควรจะรับมือยังไงนะครับ ผมจะให้ทำอย่างนี้แล้วกัน คือในสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันยังอยู่ในกรอบนะ มันยังอยู่ในกรอบอยู่เลยครับผมผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นธีมนี้เนี่ยการปรับฐานลงมาของราคาทองคำยาวๆเนี่ยมันจะต้องมีการปรับฐานอยู่ในกรอบประมาณสอง week ถึงสาม week นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เพิ่งลงมานะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยจะ test อยู่ในกรอบนี้เนี่ยอีกสัก week สอง week เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าในสัปดาห์นี้นะแล้วสัปดาห์หน้านะ ให้นักลงทุนเล่นง่ายที่สุดเลย เล่นในกรอบไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเบรกหรือว่ามันอะไรมาเนี่ยเรา cut loss ไปนะครับ แต่ว่าแนะนำให้เล่นในกรอบไปเลยนะครับ เปิดไปเลยนะครับ ก็คือเปิดฝั่งซื้ออย่างเดียวนะ คือผมไม่อยากให้เปิดฝั่งขาย เพราะว่าข่าวเนี่ยมันยังมีอะไรที่ออกมาได้ที่ทำให้ เหมือนแบบมี Impact กับราคาทองคำขาขึ้นได้มากกว่านะครับ ผมกลัวว่านักลงทุนเล่นฝั่ง short เนี่ยเราจะ cut loss กันอย่างมหาศาลนะครับอ่ะ โอเค ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมมองว่าเล่นง่ายมากครับ ก็คือให้นักลงทุนเนี่ย ให้รอย่อนะ คือจริงๆถามว่าซื้อตรงนี้ได้เลยไหมซื้อได้ แต่ผมอยากให้รอย่อก่อน เพราะว่าผมมองว่าใน bullish ของตลาดหุ้นเนี่ยแต่ bond yield เนี่ยมันยังไม่ได้มีการปรับตัวลงมาเยอะขนาดนั้นนะครับ รวมถึง dollar index เนี่ยหรือตัวดอลลาร์เองเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวแข็งค่าในระยะสั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไม่อยากให้นักลงทุนรีบเข้าไปไล่นะครับ ให้รอสัญญาณก่อน เพราะว่าการลงมาแล้วปรับฐานแค่ สามสิบ เหรียญเนี่ยผมมองว่ายังไม่ใช่สัญญาณที่ดีในการขึ้นเลยนะ น่าจะมีโอกาสที่ปรับฐานตรงนี้ในอีกสักระยะหนึ่งนะครับอ่ะ โอเคครับ ก็ในสัญญาณสัปดาห์นี้นะ ผมบอกว่าผมอยากให้นักลงทุนเนี่ยเข้าไปซื้อในช่วงบริเวณที่ หนึ่งแปดสามศูนย์ นะครับ ก็ หนึ่งแปดสามศูนย์ เนาะอ่ะ ผมอยากให้เข้าไปรับตรงนี้นะครับ แล้วถามว่าเราไป take profit ที่ไหน เราไป take profit ที่หนึ่งนี้เลยครับ หนึ่งแปดหกศูนย์ เลยนะครับ ตรงนี้เลย หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับ เราจะได้กำไรทั้งหมดประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับ และถามว่าเรามา cut loss ตรงไหน เรามา cut loss ที่ตรงนี้ครับ หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งแปดหนึ่งห้า เรา cut loss นะครับ แล้วก็เรา take profit ที่ หนึ่งแปดหกศูนย์ นะ เราจะขาดทุนประมาณ สิบห้า เหรียญถ้าเกิดเราต้อง cut loss นะครับ แล้วเราจะกำไรประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า อาร์ อาร์ อยู่ที่ สอง เท่านะ ถามว่าโอกาสความน่าจะเป็นในสัปดาห์นี้เนี่ยผมมองว่าเท่าไหร่ ผมมองว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับสมมติว่ามากกว่าครึ่งแล้วกัน ที่มันจะปรับฐานในตรงนี้เนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ ผมมองว่าปรับฐานนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงเส้นค่าเฉลี่ยพอดีนะครับ แล้วการที่ดึงมาตรงนี้ลงมายาวๆเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะดีดขึ้นแรงหลายๆรอบนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับที่สำคัญมากๆนะครับอ่ะ และการที่มันลงมา หนึ่งแปดสามศูนย์ ตรงนี้เนี่ยเส้นไอตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะลงมาในอยู่ระดับประมาณ สามสิบ พอดีด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าสัญญาณในการกลับตัวเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงนะครับอ่ะ โอเคครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็ขอให้เล่นง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำกำไรง่ายๆไปเลยนะครับ ผมไม่ได้คิดว่าสัปดาห์นี้เล่นยากนะครับ ขอแค่มันอยู่ในกรอบตรงนี้เนี่ยมันเล่นง่ายมากนะ แล้วโอกาส cut loss ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากให้นักลงทุนเหมือนเดิมนะครับ คือผมบอกว่าธีมปีนี้เนี่ยหลายคนนะครับ หลายคนจริงๆนะครับ ในตลาดเนี่ย จะบอกมาเสมอนะครับว่าเฮ้ยทองคำเนี่ยน่ากลัวทองคำจะเป็นขาลงปีปี สองพันสิบสอง หรือเปล่า สองพันสิบเอ็ด หรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยว่ายังนะครับ ยัง และเงินปัจจัยหลายๆทั้งโลกเนี่ยทั้งหลายๆอย่างในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนระดับโลกหลายท่านนะครับ เขาก็มีการซื้อเหมือง การซื้อกองทุนทอง การเข้ามา ถือทองคำเนี่ยหลายท่านในโลกมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจอร์จโซรอส วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เคยซื้อเหมืองมา หรือว่าเป็นหลายๆท่านเนี่ยต้องบอกเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเราศึกษา structure หรือโครงสร้างเศรษฐกิจดีๆแล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่ขาลงของราคาทองคำนะครับ ให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ย ย้ำเตือนตลอดว่าอย่ากลัวในเมื่อราคาทองคำปรับฐานลงมานะครับ และพยายามนะครับให้ปรับ mindset หรือการทำ money management เนี่ยให้เราผ่อนคลายขึ้นในตอนขาลงแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็น อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับสำหรับนักลงทุนที่จะเก็บของในทองคำแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ ให้เขาให้โอกาสและมีความโชคดีในตลาดแล้วกันนะครับ โอเคครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะขอฝากนิดนึงนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับ มกราคมนะครับ อ่า เราน่าจะมีรายการ ใหม่ขึ้นมาอีกรายการหนึ่งนะครับ เป็นรายการ อ่า สรุป อ่ะ เป็นรายการสรุปนะครับ ว่าในปีนี้เนี่ยเราควรรับมือทองคำยังไงนะครับ เราสรุปภาพรวมเศรษฐกิจของโลก สรุปว่าทองคำในปีนี้ธีมเป็นยังไง product อะไรที่เราจะควรเล่นบ้างนะครับ แล้วก็ movement ในตลาดในปีนี้เนี่ยเป็นยังไง อะไรน่าจับตามองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ครับ มาเจอกันนะครับ ผมกับพี่ไผ่นะครับ สองคนนะครับ จะเป็น เข้ามาพูดสรุปรายการในวันนั้นนะครับแล้วไม่รู้ว่าเราจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าจะเป็นการอัดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไลฟ์สดเนี่ยก็สามารถมีคำถามมีอะไรทิ้งเข้าไว้ได้ในรายการได้เลยนะครับโอเคครับในสัปดาห์นี้ก็ขอลากันไปเท่านี้ครับใครที่ชอบรายการของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนนะครับให้ญาติหรือคนที่คุณรักนะครับในปีนี้นะครับ ว่าถ้าคุณซื้อราคาทองคำนะครับก็อาจจะเป็นของขวัญที่ดีนะครับสำหรับปีนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ